สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้มาติดตามเลขสูตรเลขวิ่ง เลขคำนวณของพ่อวุฒิครับ ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 ครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง เลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒิก็ให้มาเลขบนเข้าทั้ง 2 ตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือเลข 6 กับเลข 9 พ่อให้มา
ครับ
2 ตัวครับ ถ้าใครชอบเลขวิ่งนะครับค่าจับไปซื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เข้า 2 ตัวเลยครับท่านผู้ชม แต่เลขจับคู่ให้ส่วนมากเราจะผิดพลาดเนาะพ่อเนาะ
ไม่ถูก <laughs> จับ96
ครับแต่เลขวิ่งนี่ก็จะไม่ค่อยผิดพลาดจะเข้าตลอดครับในงวดนี้ครับ
ครับ
คุณพ่อก็ทำเลขไว้แล้วเนาะพ่อ
ครับเฮ็ดแล้ววงหนึงนี่ล่ะ
ครับ
ว่าสิมาพอเลยเฮ็ด
ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับว่าพ่อวุฒิทำตัวเลขไว้ แล้วก็จับคู่ให้ในงวดนี้เป็นตัวเลขตัวไหนครับ แล้วความฝันล่ะพ่อฝันหรือยังครับ
ยังอยู่เพราะว่าได้ฝันอยู่
ครับ ก็คือความฝันรอก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับรอก่อน
ครับรอจากมือสองมือหรือว่า3-4มือไปก็แล้วแต่ช่วงมันฝันบ่ฝันเนาะพ่อเนาะครับอันนี้เสียงยังครับพ่อ
ครับครับ เสียงพระเพิ่นสวดออกพรรษา
อ๋อครับครับก็คือเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่นะครับ ถ้าเสียงดังหรือว่ารบกวนยังไงก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยเนาะ
ครับ เสียงมาแต่วัดพุ่นละ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเขียนเลขสูตรเลขจับคู่เลขวิ่งให้ FC เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เพราะว่าก็มี FC หลายท่านถามถึงแนวทางเลขวิ่งของคุณพ่ออยู่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันครับ ครับ
ครับ ก็เลขวิ่ง ก็ พอว่าหกมันสิยังอยู่
หกมาดูดูเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่างวดนี้หกก็สิยัง
ครับ ไอ้662ก็ออกงวดก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดสิคิดว่ามันสิมางวดนี้
หกสิยัง
โตเก่าหลายเทียเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ครับท่านผู้ชมครับตามสูตร อันที่คุณพ่อเฮ็ดให้เลยครับ วิ่งบนเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวให้คุณพ่ออธิบายก่อนครับผม
ครับ อันนั้น เพราะว่าศูนย์ก็สิมา
ครับ
หกก็สิมาพอก็เลย สิเอา พอเลยเอาทั้งสอง
ครับ
พอเลยเอาทั้งสองแต่ว่าหกเด่นอยู่งวดนี้
อืม
อาจหกดีบ่ดีมาล่าง มาบนล่างเลยงวด
อ๋อครับครับ
พอเลยจับคู่ให้5 6ทั้งล่างทั้งบนเลย
ครับ
จับคู่แต่ว่างวดนี้พอมัก36
อืม
36บน
ครับ
36พอตัววงกลมนี่ล่ะพอมาพอก็เลย วงกลมมาให้36
ครับ
แต่ว่าตัวศูนย์นี่เป็นตัวรองแต่ก็ที่แรกก็ว่าสิทิมมันทิมบ่ได้คือเก่าล่ะ <laughs> ว่าสิเอาแต่6ยันกับวันนี้ศูนย์มันก็มันติดมานำ
ครับ
ครับก็เลยเอา6กับ0อันนั้นล่างหากับเก้า
ครับ
หากับเก้าแต่ว่าหาเด่นล่าง งวดนี้พอมักหาล่าง พอก็จับคู่ให้หา6กับหา6บนล่างเลย
ครับ
เด่นหากับเก้า เก้ากับ90กับ92
ครับ คือ ในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อให้วิ่งบน6กับ0ครับคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อชอบเลข6ครับก็คือบนเนี่ยเด่น6เนาะพ่อเนาะที่คุณพ่อขีดเส้นใต้ไปให้ครับท่านผู้ชมเด่น6แล้วก็มีเลขที่คุณพ่อชอบก็คือคุณพ่อวงกลมไว้ให้เป็นเลขบนนะครับท่านผู้ชมก็คือ36ครับ
ครับ ครับ
36เนาะครับเป็นบนครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มี02มี56กับ07ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนวิ่งล่างครับวิ่งล่างก็มีเลข5กับเลข9ครับ
ครับ
วงกลมไว้ให้ก็คือเด่น5 5นี่มาแน่ๆเลขล่างครับที่คุณพ่อบอกครับ
ครับ
แล้วก็ชอบล่างก็คือ56ครับ
ครับ
ที่วงกลมไว้ให้เนาะครับ ก็คือ56มีทั้งบนและล่างแต่คุณพ่อจะชอบเลขล่างมากกว่า
ครับ ครับ
ก็คือน่าจะมา เลขล่าง56เนาะพ่อเนาะครับจับคู่ให้ก็จะมี90ครับแล้วก็50แล้วก็92ครับเป็นเลขล่างเนาะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ พอให้สามโต้ไปนำอยู่หางหนึ่ง
ครับ ส่วนเลข3ตัวก็จะเป็น
แม่น
960ครับ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ครับก็คือเลขบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็จะมี960ครับ
ครับ
ก็ติด6ติด9คุณพ่อบอกว่าในงวดนี้น่าจะมาอีก
มาครับ
เพราะว่ามันมา หลายงวด 4-5 งวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
4 งวดล่ะ ครับ
ครับไม่แน่งวดนี้อาจจะมาอาจจะเหลืออยู่ด้วยคุณพ่อบอกครับท่านผู้ชม
ครับ มันสิมาจาก10งวดแล้วมันยังสิไป
แม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
ถ้าไปนี่มันสิ หายไปเลยเด้เด็กตัวใหม่มาแทนทุกตัวเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
ครับมีอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นว่าจังซี่ครับท่านผู้ชม ครับเท่าที่ผมเฮ็ดแล้วก็ถามครับคนเล่าฝันแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านเนาะพ่อครับ
ครับ
ครับก็ตามนี้เลยครับขอเบิ่งมอๆได้ครับพ่อ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบแนวทางเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒินะครับก็แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับเลขท่านผู้ชมดูครับก็คือคอมเมนต์เข้ามาครับแลกเปลี่ยนแนวทาง ตัวเลขกันได้ครับเพื่อท่านผู้ชมท่านอื่นๆจะได้เห็นตัวเลขด้วยกันครับ
ครับ
เลขที่คุณพ่อให้จริงๆแล้วเลขบนก็คือ36ครับที่วงกลมให้นะครับ
ครับ
เลขล่างก็คือเลข5จับคู่ให้56ครับก็คือเด่นล่างนะครับท่านผู้ชม ก็จะสำคัญก็คือ36กับ56บนล่างครับแล้วก็เลขบนก็มี3ตัวก็คือ960ครับที่คุณพ่อให้แนวทางมาครับก็ให้พิจารณาดูครับ
ครับ
เผื่อ ตัวเลขอาจจะตรงใจท่านผู้ชมเนาะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อ
ครับ
ให้มาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีเฮงๆปังๆในงวดของวันที่1พฤศจิกายน67นี้ครับขอบคุณพ่อวุฒิด้วยครับ
ครับ
ที่มาเล่าแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะพ่อครับ
ครับ
พ่อมียังสิบอกเพิ่มเติมบ่ครับในงวดนี้ครับงวดใหม่นะครับพ่อ
กะ ให้ FC ทุกท่านทุกคนโชคดีคือเก่าล่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่ง งวดนี้พ่อก็ว่ามันสิเข้าอยู่ดอกพอมักหกคือเก่าบนน่ะ
ครับ
พอยังมักหกอยู่
ครับ
ครับก็ให้โชคดีรวยๆทุกคนเลยสาธุ
ครับขอบคุณครับพ่อ